ฟาบริซิโอ โรมาโน่ เหยี่ยวข่าวเทียร์หนึ่งลูกหนังคนดังคอนเฟิร์ม อัล นาสเซอร์ปิดดีลสอยอเล็กเตเลส แบ็กซ้ายเลือดแซมบ้าจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเรียบร้อยพร้อมเผยค่าตัวอย่างถูก อัล นาสเซอร์สโมสรยักษ์ใหญ่ในลีกซาอุดีอาระเบีย ปิดดีลคว้าตัวอเล็กเตเลสแบ็กซ้ายชาวบราซิเลียนจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเป็นที่เรียบร้อย ตามรายงานจากฟาบริซิโอ โรมาโน่ผู้สื่อข่าวแวดวงฟุตบอลที่เชื่อถือได้เมื่อวันอังคารที่ 18 กรกฎาคมที่ผ่านมา โรมาโน่ประกาศ Here we go ผ่านทวิตเตอร์ส่วนตัว พร้อมระบุว่าเตเลสซบอัล นาสเซอร์เรียบร้อย โดยปีศาจแดงจะได้เงินค่าตัวการย้ายทีมของดาวเตะวัย 30 ปีที่ 4 ล้านปอนด์บวก add-on ส่วนนักเตะจะได้รับค่าเหนื่อยฤดูกาลละ 7 ล้านยูโรบวก add-on ทั้งนี้ถึงแม้ยังไม่มีการเปิดเผยว่าเตเลสจะเซ็นสัญญากับอัล นาสเซอร์กี่ปี แต่เจ้าตัวถือเป็นอีกหนึ่งแข้งดังที่กำลังจะเล่นให้กับอัล นาสเซอร์ต่อจากคริสเตียโน ronaldo อดีตเพื่อนร่วมทีมปีศาจแดง มาเซโล โบรโซวิช อันเดอร์ซอน ทาลิสกา และดาวิด ออสปินา สำหรับฤดูกาล 2022-2023 ที่ผ่านมา เตเลสถูกปล่อยตัวให้เซบีย่ายืมใช้งาน ซึ่งเจ้าตัวได้ลงเล่นรวมทุกรายการ 38 นัด แฟนๆแมนยูมีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้าง คอมเมนต์บอกกันด้วยนะ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปจนจบ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้พวกเราด้วยนะ ขอบคุณค่ะ